นางเอกขึ้นแท่นสะใภ้คนโปรด พ่อแม่สามีจัดปาร์ตี้วันเกิดย้อนหลังให้ชื่นมื่น ควันหลงวันเกิดอายุครบ 44 ปี ของนางเอกสาวคนสวย นุ่นวรนุช ภรรยาของต๊อดปิติ ล่าสุดครอบครัวบ้านภิรมย์ภักดี ซึ่งนำโดยคุณสันติและคุณแม่อรุณี ภิรมย์ภักดี และบรรดาลูกหลานมารวมตัวอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาสุดอบอุ่น เพื่อเฉลิมฉลองให้กับสะใภ้คนโปรด โดยเต้ ภูริตได้เผยภาพบรรยากาศชื่นมื่น พร้อมระบุข้อความว่า Belated birthday dinner for Ar Nune เป็นภาพที่ไม่ได้หวือหวา แต่สัมผัสได้ถึงความรักความผูกพันของคนในครอบครัวจริงๆ ขออวยพรให้คุณนุ่น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ